Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GuyTube Channel 2เนี่ยแล้วนะผม วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตฟาร์มยามบ่ายๆครับผมประมาณบ่าย 2นะผมตอนนี้ฝนก็ทำท่าที่จะตกครับผมเมื่อกี้ก็ตกไปแล้วนะผม ตอนนี้เราก็จะพามาอัปเดตลูกไก่นะผม ว่าเหลือกี่ตัวครับผม ตอนนี้ผมลูกไก่ก็เหลือ4ตัวแล้วผม เพิ่งตายไปเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมเพิ่งมาเอาลูกไก่ออกจาก ในรังนี้นะผมแล้วก็มันวิ่งออกมา4ตัวผม แต่อีกตัวหนึ่งตายนะผม ตอนนี้ก็เหลือ4ตัวผมสีน้ำตาล2สีขาว2นะผมตอนนี้
Okay.
แล้วก็นี่ครับศพลูกไก่นอนตายครับผมผมยังไม่ได้เอาไปฝังทีนะผมแต่ผมก็จะเอาจับใส่ตรงนี้ก็ไปฝังนะผม ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะผม ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรนะผม เพราะว่าเมื่อคืนนะผมมันดูซึมๆนะผมตอนที่ผมจับมันขึ้นในรังนะผม มันดูซึมๆนะผม แล้วก็ผมก็เอา ที่เป็นน้ำแบบนี้ผมน้ำไบโอบี12ผสมกับ ยาแก้ไข้นะผมของคนนะผมเอามาตำผสมกับน้ำผม เอาไปตั้งไว้นะผม ผมไม่แน่ใจว่ามันกินไหมพอเช้ามามันก็ตายเลยนะผม ตอนนี้ก็เหลือ4ตัวผมตอนนี้ หรือไม่มันก็อาจจะ อาหารไม่ย่อยนะผมเพราะว่าผมให้ อาหารใหญ่ไปเลยครับผมอาหาร ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็อาหารลูกหมูแบบแท่งๆใหญ่ๆเนี่ยผมเหมือนจะกินเข้าไปแบบ อาหารมันแบบไม่ย่อยก็ได้ครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็เอาแบบ เอามาตำมาครับ มาให้ลูกไก่กินนะผม
Okay.
ตอนนี้ลูกไก่มันก็กินนะผม ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะผมสำหรับ4ตัวนี้ผม ตอนนี้ก็ดูน่าจะแข็งแรงนะผม ตอนนี้มันก็จิกกินอยู่นะผมตัวสีขาวนี่ผม เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปสักครู่เนี่ยผมเพิ่ง เทอาหารนี้ออกครับผมเพราะว่าตรงนี้น้ำมันเต็มครับผมเพิ่งเทอาหารไปนะผม แล้วก็มันก็อยู่ตรงนั้นนะอาหารนะผมตอนนี้ลูกไก่มันก็หากินอยู่ครับผม ตอนนี้ก็เหลือ4ตัวแล้วผม เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะผม แต่ผมก็จะเอาลูกไก่ตัวนี้ไปฝังนะผม นอนตายอยู่นะผม ไม่รู้ว่ามันตายสาเหตุอะไรนะผมถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ในข้างล่างนี้ได้ครับผมข้างล่างคลิปนี้นะผม แล้วก็ตรงนี้แม่ไก่ก็กกไข่อยู่ครับผม มีอยู่หนึ่งฟองผม เหมือน เจาะออกมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม สำหรับฟองนี้ครับผม เจาะมาแล้วว่าไข่เน่าก็ไม่รู้ว่าผมเห็นไหมครับ ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีนะผมแต่ผมลอง เขย่าแม่มันก่อนนะผมว่าลูกมันออกมายังครับผม ไม่รู้ว่ามันเจาะหรือเปล่านะผมเห็นไหมครับ แม่มัน เจาะไข่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม ตอนนี้ไข่มันก็ออกมานะผม ไม่รู้ว่าไอตัวสีขาวนี่จิกหรือเปล่านะผม ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผม ผมว่าน่าจะไอตัวสีขาวนี่เจาะนะผมเพราะว่า ลูกไก่มันจะออกมาไม่ได้ผมดูประมาณนี้ น่าจะไอตัวนี้เจาะนะผม ก็ได้เสียไปหนึ่งใบนะผม เดี๋ยวผมค่อยเอาออกนะผม เดี๋ยวผมขอเอาลูกไก่นี้ไปฝังก่อนนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราเอาลูกไก่ออกมาแล้วนะผมแต่เราก็มาขุดดินเลยครับผมแล้วก็ฝังลูกไก่นะครับผม ไม่น่าตายเลยผมตัวนี้ เห็นไหมครับ ไม่น่าตายเลยนะผม เสียดายครับผม ลูกไก่ป่าครับผม จาก9ตัวผมตอนนี้เหลือ4ตัวแล้วผมเดี๋ยวผมขอลงมือขุดดินก่อนนะผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เอาลูกไก่ฝังลงไปแล้วผม มันนอนนะผม นอนตัวแข็งเลยครับผม ก็ทำการฝังไปครับผม ลาก่อนลูกไก่ ไว้เกิดมาพระผมหน้าได้เจอกันอีกนะผมลูกไก่น้อย เป็นอะไรที่เสียดายนะผมเสียใจด้วย อุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเพิ่งเกิดนะผม ตอนนี้ได้มาตายครับผม ไม่รู้ตายด้วยสาเหตุอะไรนะผม หนูก็ไม่ใช่ งูก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นโรคนะผมเท่าที่ผม รู้นะผมน่าจะเป็นไข้หวัดนะผม เพราะว่า มันตอนเย็นมันยัง นอนกกนะผมมันกกแบบนี้นะผม เหมือนจะเป็นไข้นะผม ก็น่าจะเป็นไข้นะผมสำหรับลูกไก่นะผม ตอนนี้ผมมาได้ขวางไปแล้วผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณบ้านของผมครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านของผมนะผมหลังจากถัด จากบ้านหลังนี้ไปครับผมตรงนู้นก็เป็นบ้านของผมนะ นี่ครับตรงนี้ ที่มีต้นมะม่วงอยู่ครับผมจะเป็นบ้านของผมนะผมแล้วก็ผมก็ได้เอาลูกไก่มาขวางไว้ตรงนี้นะผม
Okay.
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมันด้วยผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะผมของครับ